ตัดผมให้หมูก่อน หน้าเหมือนโจรเลยนะลูกเนาะ ดู หนวดเครานี่มันยาวแล้วลูก มา come sit down here. Come sit down to หมอมา You come sit down to หมอ Come here. เอ๊ะ หน้ายูเหมือนโจรแล้ว ไหนแม่ดูสิ Can more cut your hair? โอเคไหม โอเค Can we cut your hair? โอเคไหมลูก โอเค You good boy. โอเค my son. Easy ลูก หน้าเหมือนโจรแล้วครับ ขอแม่ตัดผมหน่อยเด้อ โอเคไหม We not fighting. Okay? You have to be good boy. โอเคไหม โอเค We not cut in you. We cut in your face. โอเค อยู่หน้าเหมือนโจรแล้วลูก My handsome boy ของแม่ โอเค หวีผมก่อนนะ หน้าเหมือนโจรแล้วลูก ให้แม่ดูสิ ให้แม่ดูเห็ ให้แม่ดู that side. หนวดมัน เครามันยาวแล้วลูก ดูสิ ดู เครามันยาวแล้ว Can we cut? โอเค Can more cut? Yes, more cut little bit, okay? Can you do? Can do here? โอเค ไหนแม่ดูสิลูก Come on, looking. ไหน We have long hair now. You be good boy for more, okay? I know, not nice for you. Come, come, come here, come here, come. Little bit, look, little bit. Okay. Come. Come on, looking. Another side. You fat now. Mom have to be careful for you. มันอ้วน ไหนแม่ดูสิ นะ Stay nice สิลูก Long time not cut, not nice for you, I know. You am my handsome run away แล้วนะ ไหนแม่ดูสิ เดี๋ยวมาตัด เดี๋ยวแม่โกรธเลยนะ We cut little bit here, okay? Good boy, cat. ไหนแม่ดูสิ มาดูสิ Come another side เหรอ Come another side. <laughs> อีหมู ขยับมา Yes, good boy. <laughs> เดี๋ยวตัดข้างล่างก่อนลูก นะ อ่ะ อ่ะ Long time not cut. อ่ะ Stay ไหน ไหนแม่ดูสิ You have to be good boy. You cannot do that. Okay? มา แม่ cut ear ก่อน โอเค เดี๋ยวก่อนสิลูก <laughs> ไม่ต้อง move ละ The more finish now. Okay. Oh, little bit long. เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน ขึ้นมาลูก เก่ง เหงยหน้าขึ้นฟ้าพุ้น อีหมู ก้มหัวลง ก้มหัวลงก่อน ก้มหัวลงก่อน เดี๋ยวแม่ฟอผมนี่ก่อน ฟอตี้หูก่อนลูก หูมันยาว เอ๊ะ ก้มหัวลงก่อน ลึกเหีย เหงยหน้าขึ้นฟ้าปุ้น เดี๋ยวแม่ปัดขนก่อน มา มีแต่ขนทั้งนั้นดู อ่ะ ถ่ายรูปให้แม่ก่อน ถ่ายรูปก่อน อ่ะ Sit down. Stand nice. Stand nice. โอ้ ยาว ไหนแม่ดูสิ อ่ะ พอหรือยัง ข้างไหนยาว ข้างไหนสั้น ดูสิ อ่ะ stand up ข้างนี้มันยาวไปหรือเปล่าลูก นี่แม่ดูสิ มองไม่เห็นนะลูก ทำหน้ามันดีๆหน่อยสิ ข้างนี้มันยาวไปหน่อยจ้าลูก แม่ตัดออกหน่อย โอเคไหม ไหนแม่ดูสิ ท่านหมอ looking หมอคิดว่าตรงนี้มันยาวไปหรือเปล่าลูก We cut อีก little bit โอเค Little bit โอเค โอเค Good boy. Finish ลูกไป <laughs> ไปเลย หมอเสร็จแล้ว You can go now. ไม่ไปเหรอ กลัวแม่ตีแล้วลูก แม่ไม่ตีหนูหรอก ไปเลยลูกไป โอเค We finish now. Go away. โอเค.